วิธีปฏิบัติกับหุ้นส่วนของคุณนะครับคำว่าหุ้นส่วนภาษาจีนเรียกว่าเปียแต่ว่าภาษาไทยจะเรียกว่าปัตตนิทีนี้ลักษณะ การประจันหน้ากันแบบเนี้ย ไม่ใช่ทะเลาะกันนะครับแต่ว่าเป็นการปรึกษาหารือกัน คุณควรปฏิบัติต่อหุ้นส่วนของคุณอย่างไร เพิ่มคุณค่าให้กันและกันโดยทำตามเนื้อเพลงนี้เลยครับ เป็นกาลาให้ถือแม้เธอคือขอทาน เป็นบัลลังก์ตระการแม้เธอเป็นนางพญา เป็นโลงทองรองรับแม้ดับขีวา เป็นวิมานผ่านฟ้าแด่เทพธิดา นงคลาน เลือกหุ้นส่วนของคุณที่เสริมคุณค่าซึ่งกันและกันครับดูวิดีโอยาวๆกดที่ลิงก์โปรไฟล์แล้วตามมาดูที่ช่อง YouTube